สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะโมจะมาช่วยคุณแม่ยำกุ้งจ่อมนะครับ นี่เลยครับ บ้านนะโมกินไปหมดหนึ่งกระปุกแล้วนะครับ แล้วอีกกระปุกหนึ่งก็เกือบจะหมดแล้วนะครับ ตะไคร้ครับ หอมแดงครับผม ใส่กระชายด้วยครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ บีบมะนาวลงไปครับ นี่นะครับ แม่นะโมลืมซื้อพริกยาวสดนะครับ ก็จะใส่พริกป่นนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย แล้วก็คนนะครับ เราไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยนะครับ เพราะว่าอร่อยอยู่แล้ว ใส่แค่วัตถุดิบง่ายๆ นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ น่ากินไหมครับ ถ้าโมทำเสร็จแล้ว ทานคู่กับผักดิบแบบนี้นะครับ น่ารักไหมครับ นะโมทำ นี่นะครับ สั่งได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สติกเกอร์นะโมเป็นอย่างนี้ บ๊ายบายนะครับ